กลุ่มที่หก เมนติมิเตอร์
สักครู่นะคะ
อ่าตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว กดแชร์ครับ
สักครู่นะคะอาจารย์ ต้องกดอะไร เลยนี้กด มาใช่ไหม
แชร์หน้าจอแชร์
แชร์หน้าจอ แล้วก็ขึ้นเกมขึ้นเกมเปิดกล้องว่าขึ้น ลองไม่กด อุ้ย
ได้ปะ
สวัสดีค่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉัน
ดิฉัน
อะไรเลย
ดิฉันนางสาวสุวพิชาเข็มทองเลขที่สิบค่ะ
ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์พรหมคำ เลขที่ยี่สิบค่ะ
พวกเราวันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Mentimeter ค่ะ Mentimeter นะคะคือเว็บหรือว่าแอปพลิเคเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่ใช้ใช้สำหรับสร้าง present ที่นักเรียนสามารถโต้ตอบกันได้ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นกับผู้สอนโดยผ่านระบบแบบสอบถามออนไลน์ สามารถสร้างได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เป็นคำถามปลายเปิด การระดมความคิดเห็น เราสามารถเห็นผลลัพธ์ได้ทันทีบนหน้าจอนั่นเองค่ะ แอปพลิเคชันนี้จะช่วยกระตุ้นให้เด็กมีส่วนร่วมในชั้นเรียนจากการเรียนรู้แบบนี้จะเห็นว่าเป็นการเรียนแบบว่า active learning ไม่ปิดกั้นความคิดเห็นของเด็กนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าใช้แอปพลิเคชันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Mentimeter ค่ะ ขั้นตอนที่สองกด Sign up for free เพื่อเข้าสู่ระบบ วิธีการ Sign up หรือการเข้าสู่ระบบนะคะ มีทั้งหมด สี่ วิธี สี่วิธีด้วยกันนั่นเองก็คือวิธีที่หนึ่งเข้าสู่ระบบโดยการใช้บัญชี Facebook ของตนเอง วิธีที่สองเข้าสู่บัญชีโดยการใช้ Google วิธีที่สามใช้บัญชี Microsoft และวิธีและวิธีที่สี่คือการสร้างบัญชีใหม่นั่นเองค่ะ การสร้างงาน Presentation ของการของ Mentimeter นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้คลิกเลือกไปที่ My Presentation กดที่ New Presentation นั่นเองค่ะ จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วหน้าจอจะมี Presentation เลือกให้เลือกว่าจะทำเป็นรูปแบบไหน จะทำเป็นรูปแบบคำถามหรือว่า Present อื่นๆ ใน Present แต่ละหน้านะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกันก็คือ หนึ่ง Type เป็นส่วนที่ใช้เลือกรูปแบบของคำถามและ Presentation ประกอบไปด้วย Popular Question สอง Quiz Competition สาม Content Slider สี่ Advanced Advanced Question ค่ะ ขั้นตอนที่สองก็แล้วก็จะมี Content เป็นส่วนที่ใช้ในการตั้งคำถามและกำหนดค่าต่างๆ ซึ่งเปลี่ยนรูปแบบของ Question Type ที่เลือก สองจุดหนึ่ง Question ส่วนสำหรับตั้งคำถาม สองจุดสอง Option สำหรับตั้งคำตอบ สองจุดสาม ใส่รูปภาพในตัวเลือกคำตอบ สองจุดสี่ ใส่ภาพพื้นหลัง สองจุดสาม นะคะ เป็น ดีไซน์เป็นส่วนที่ใช้ในการกำหนดรูปแบบสีและรูปภาพค่ะ สามจุดหนึ่ง เป็นการกำหนดรูปแบบที่แสดงของคำตอบ สามจุดสอง เป็น Layout ตำแหน่งของคำถาม สามจุดสาม เป็น Text ขนาดตัวหนังสือ และ สามจุดสี่ จะเป็นการกำหนดสีของพื้นหลังค่ะ การนำเสนอ Presentation Mentimeter นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ขั้นตอน หนึ่ง คลิกปุ่ม Present เพื่อนำเสนอ Present สอง คลิกที่เครื่องหมายมากกว่าหรือเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับเอ้ยเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า หรือจะใช้เป็นคีย์บอร์ดที่มีลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลื่อนไปยังสไลด์ถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่สาม จะมีการสังเกตจำนวนผู้เข้าร่วม Presentation ค่ะ
ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นการเชิญผู้ชมเข้ามาตอบคำถามค่ะ การในส่วนของการเชิญผู้ชมเข้ามาตอบคำถามนะคะ จะประกอบไปด้วยสองแบบด้วยกันค่ะ คือหนึ่งการเชิญผ่านรหัสตัวเลขหรือว่าโค้ดนะคะนำรหัสตัวเลขที่แสดงอยู่ใน Presentation นะคะ ส่งให้ผู้เรียนค่ะ สอง การเชิญแบบ คิว อาร์ code หรือลิงก์นะคะ ก็คือคลิกเลือกแชร์ คลิกเลือกดาวน์โหลด คิว อาร์ ค่ะ แล้วก็คลิก Copy Link ส่งให้ผู้เรียนเพื่อเข้าร่วมค่ะ การเข้าใช้งานสำหรับของสำหรับผู้เรียนนะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนติ ดอท คอม หรือเลือกใช้แอปพลิเคชัน Mentimeter ค่ะ สอง กรอกรหัสตัวเลขหรือว่าโค้ดนะคะ สาม คลิกปุ่ม Submit สี่ สแกน คิว อาร์ code ที่ครูแสดงบนหน้าจอได้เลยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพูดเลย
ตัวอย่าง
พูดเลย
ตัวอย่างรูปแบบของ Mentimeter นะคะ เราเอามาสองตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งจะเป็นตัวอย่าง Word Cloud ค่ะ มุมมองของผู้สร้างนะคะ จะเป็นในมุมมองของแบบที่เราเอาเอามาค่ะ มุมมองของผู้เล่นก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบที่สองจะเป็นตัวอย่าง Type Answer ค่ะ มุมมองของผู้สร้างและมุมมองของผู้เล่นค่ะ จุดเด่นของ Mentimeter นะคะ การโต้ตอบแบบเรียลไทม์ ผู้ชมสามารถเข้าร่วมและตอบคำถามได้ทันทีผ่านอุปกรณ์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมขั้นสูงค่ะ สอง ใช้งานง่าย ใช้งานง่าย interface ใช้งานง่ายค่ะ ช่วยให้ผู้ใช้งานสร้างการโต้ตอบได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องมีทักษะทางเทคนิคมากนักค่ะ สาม รูปแบบที่หลากหลาย รูปแบบการนำเสนอข้อมูลจะมีที่หลากจะมีหลากหลาย เช่น Word Cloud Word Cloud Ranking Scale Matrix มี Template Theme ให้เลือกค่ะ สามารถแทรกภาพไฟล์และวิดีโอได้ค่ะ <coughs> ในส่วนของ Mentimeter นะคะ จะไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าชมค่ะ
แต่ว่าใน Mentimeter นะคะ จะจำกัดให้เราใช้ฟรีได้ทั้งหมดแค่สามสไลด์ค่ะ แล้วที่เหลือจะเราจะต้องใช้เป็นแบบเสียตังรายเดือนหรือรายปีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆได้ลองเข้าไปแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ มีใครยังไม่สแกนไหมคะ อันนี้จะเป็นส่วนของมุมมองของคนที่เข้ามาเล่นนั่นเองค่ะ ในส่วนที่เราเลือกมาจะเป็นจะเป็นกิจกรรมที่เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือว่าระดมสมองของผู้เรียนในชั้นเรียนค่ะ จะมีประมาณนี้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ดีมาก ถาม Mentimeter สรุปทำหน้าที่อะไร
ค่ะ อาจารย์ได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินครับ
ใน Mentimeter นะคะ ที่เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการกระตุ้นเอ่อกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดการแสดงความคิดเห็นภายในห้องเรียน เราสามารถสร้างคำตอบเอ่อเราสามารถโต้ตอบร่วมกันภายในห้องเรียนโดยผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ Mentimeter ได้ค่ะ โดยการแสดงผลลัพธ์โดยทันที อย่างเช่นที่เอ่อนิยมใช้กันก็คืออย่างการเอ่อระดมสมองที่ใช้บทบทข่าวนั่นเองค่ะ ที่จะเป็นการแสดงความคิดเห็นขึ้นมาหลาย ๆ อย่าง ให้เห็นบนหน้าจอค่ะ
อืม แล้ว เออมันวัดทางด้านไหนพุทธิจิตตะหรือทักษะ
วัดด้านพุทธิค่ะ
สิ ด้านจิตตะวัดได้ไหม
จิตตะสามารถวัดได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับคำถามที่ผู้สอนนำมาใช้ค่ะ
โอเค โอเคนะครับอ้าวเริ่มประเมินกลุ่ม Mentimeter ครับ
ขอบคุณค่ะ